ฮัลโหลทุกคนได้เวลา unbox ของเล่น KpKidToys กันแล้ว box set ตัวนี้จะเป็นชุดเซตยิงเป็ดของเราเป็นไฮไลท์ของทางร้านเลย นี่เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยนี่เป็น box set ของเขาเอ้ยเปิดออกมาแล้วนี่ดึงออกมา นี่นะ ในเซตจะมีปืน2กระบอกโปรเจคเตอร์1ตัวแล้วก็การ์ดจอ3การ์ดคู่มือได้มาด้วย แกะแกะมาเลยแกะมาเลยนี่อันนี้ปืนสีน้ำเงิน นี่นะเป้าโปรเจคเตอร์ของเรา การ์ดมีสีแดง สีน้ำเงินแล้วก็สีขาว ในการ์ดจะมีรูปต่างๆนะ แกะเลยสีขาวออกมา แกะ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  เรียบร้อย ตัวปืนจะใช้เป็นถ่าน 2A 3 ก้อนนะทุกคน อ่ะหมุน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 ใช้ไขควงเล็กนะ หมุนเลย ส่วนตัวเป้าโปรเจคเตอร์เราใช้เป็นถ่าน 2A 4 ก้อน ใส่ลงไปเลย ปึ๊บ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 ใส่ลงไปเลยปิดฝา ไขน็อตไป เตรียมตัว นี่ สวยมากๆไป ใส่ในตัวปืนด้วย ตัวปืนใช้เป็นถ่าน 2A 3 ก้อน ร้อยปิดให้เรียบร้อย หมุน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  เฮ้ย สวยมากอ่ะ เอ้ย ใส่การ์ดลงไปในหัวน้อง เลือกได้2เลเวล เลเวล1กับเลเวล2ปุ่มสตาร์ทตรงกลาง reset ปุ่มสุดท้ายนะ ไปเลย เยี่ยม ลุยลุยลุยอันนี้เป็นปุ่มปรับความคมชัดนะ หมุนไปหมุนมา เลือกได้สีสีขาวเขียวแดงน้ำเงิน ปุ่มนั้นก็เป็นเลือกปุ่มชนิดปืน กดปืนค้างไว้ ไป let's go ลุย ปิ้ว ไปแล้ว เสร็จแล้วก็จะมา run score ให้เราดูว่าทีมไหนได้กี่แต้ม